งานที่ตำบลแนมโนนสูง นั่งโต๊ะจีนกับครอบครัวบ้างเพราะฉะนั้นเอาคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องระมัดระวังตัวไปตรวจสอบซึ่งตอนนี้คนที่อุดรธานีก็แห่ไปตรวจเพิ่ม
อันนี้จะเป็นตัว ที่เราทำ อบไว้นะคะ ที่เราจะแจก
กันเยอะ แต่
คน
นะสถานที่สำคัญนั่นก็คือตลาดสดเทศบาลโนนสูง
ไร้บ้านเขาอาจจะไม่ไร้บ้านก็ได้นะ คนยากจนนะคะ
แล้วก็ห้อง
คนยากไร้ที่ที่ครูทำอยู่ทุกวันนะคะ
วารินในเขตเทศบาลตำบลหนองบัวครับ
วันนี้จะแจกเป็นตัวนี้นะคะ
ค่ะ ก็คิดว่านะคะบรรยากาศ
เป็นพับไส้กรอกในนี้จะมีไส้กรอกสองชิ้นเลยแล้วก็เป็นครัวซองนะคะ
นะก็คงทำให้หลายๆท่าน รู้เลขเลขยักษ์แต่ก็คงไม่พ้นความสามารถของแต่ละท่านอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ล่าสุดนั้นมีการยืนยันจาก
แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะเป็นพับไส้กรอกอันเล็ก วันนี้ทำประมาณยี่สิบชิ้นนะคะ
กองสลากแล้วนะคะว่างวดวันที่สามสิบธันวาคมนั้นยังออกเลขสลากตามปกติโดยไม่มีการเลื่อนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะยอดมากๆเลยนะคะคุณวิริยะพล
เราก็ทำอาหารสลับ หมุนเวียนกันไป
และก็เป็นโฆษกของกองสลาก
ให้เขารู้สึกว่า
ท่านก็บอกว่างวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสามนั้นยังเป็นไปตามปกติสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่เลื่อนการออกรางวัลแม้จะมีการระบาดในบางพื้นที่สำหรับโควิด
ได้ทานอะไรที่มัน มีอะไรแปลกใหม่ให้เขาได้ทาน
สิบเก้า ก็จะใช้มาตรการเฝ้าระวังในห้องออกรางวัลเช่นการเว้นระยะห่างทางสังคม
อบร้อนๆเลยค่ะ อุ๊ย แม่ เกือบแล้ว เกือบอดแล้ว
ได้ ในงวดถัดไป ก็ยังจะจัดพิมพ์ก็เปิดให้ซื้อจองตามปกติอยู่แต่ก็จะมีการประเมินสถานการณ์ระบาดอย่างใกล้ชิดถ้าพบการแพร่ระบาดรุนแรงหรือสูงสบคเขาออกมาตรการเร่งด่วนอื่นๆพิเศษเพิ่มเติมพร้อมที่จะ
นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตา ที่ครูใช้ ทำ ขนมนะคะ ที่ทำขนมขายทุกวัน เตาตัวเล็กๆแล้วก็โต๊ะหนึ่งตัวที่บ้าน
เรียกประชุมกรรมการสลากเพื่อพิจารณาวาระเร่งด่วนทันทีเลยค่ะบรรยากาศการขายสลากตอนนี้อยู่ในภาวะปกติแม้ว่าจะปรับรูปแบบการพิมพ์แบบคละเลขใช้สูตร สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งทำให้ประมูลซื้อยากขึ้นแต่ยอดซื้อจองงวดถัดไปเป็นไงล่ะครบร้อยล้านฉบับในเวลาอันรวดเร็วจะเปลี่ยนยังไงก็ตามแต่นี้เขาก็มีปัญหาว่าตอนนี้เริ่มพบว่าสลากในตลาดเนี่ยเริ่มขายไม่หมดแล้วก็ปรับลดราคาในวันออกสลากก็จะขอใช้เวลาสักสามเดือนที่จะประเมินผลว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรหรือไม่ค่ะ
ได้ประมาณยี่สิบชิ้นนะคะรวมๆแล้ว เมื่อวานนี้กล่องใส่อาหารก็หายนะคะ คนที่เขาเก็บบางคนเข้ามาที่หลังเขาคงอาจจะไม่รู้อะว่าเราเขียนที่กล่องไว้ว่ายังไง
ทำไงครับช่วงปลายปีนี้คาดว่าผู้คนก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวแบบสะดวกด้วย
ไม่เป็นไรเราก็ทำไปเรื่อยๆ
นักท่องเที่ยวนะครับก็จะลดจำนวนลงค่าใช้จ่ายก็ประมาณสักหนึ่งหมื่นล้านบาทนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
วันนี้ก็คาดว่า จะเอาอิฐบล็อก ไปตั้งตั้งแทนลัง
ททกิจกรรมต่างๆนะครับทั้งๆที่ห้องพักนักท่องเที่ยว
เอาอิฐบล็อกไปตั้งแทนลังนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นลังพลาสติกเนี่ยบางคนเขาเข้าใจว่าทิ้งเขาก็เลยเก็บไปอืมเราก็นั่งเออใช่เราอาจจะ
โรงแรม วันกว่า พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากโควิดก็แรงครับ ซึ่งทำให้กิจกรรม
คิดน้อยไปหน่อย
การเฉลิมฉลอง
วันนี้ก็เลยจะเอาอิฐบล็อกไปซื้ออิฐบล็อกมาประมาณ
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่ทททรับผิดชอบก็สนับสนุนอยู่ยี่สิบแห่งด้วยกัน
ห้าหกหก หกก้อนค่ะ
ที่
หกก้อน แล้วเราก็จะตั้ง
เลื่อนการจัดงานเขาดาวออกไปก่อน
คงไม่มีใครกล้า ขนอิฐบล็อกเนาะ
ก่อน กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะคะ
ส่วนสิบแห่งขึ้นอยู่กับพิจารณาของภาคเอกชน
แค่นี้เดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะ พอเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยว
เซ็นทรัลเวิลด์
เราก็จะแพ็คแล้วก็เอาไปวางไว้นะคะ
เปิดงานเขาดาวข้ามปี
อ้าวไม่ปิดซะแล้ว
ผู้บริโภคตลอดสายการผลิตค่ะก็ได้ตรวจสอบแหล่งที่มาของสัตว์น้ำที่นำไปวางขาย
เสร็จแล้วค่ะ วางตรงนั้นอีกแถวนึงประมาณยี่สิบชิ้นนะ
และเพิ่มมาตรการความปลอดภัยด้านสุขภาพและก็สุขอนามัย
ตรงนี้เป็นห้อง
ทั้งในกลุ่มเรือ
ในบ้านของครูเองนะคะ ที่ครูทำเบเกอรี่ขายนะคะ ก็เนี่ย
คือการคัดกรองลูกเรือประมงและคนประจำเรือ
บ้านเราก็ หลังเล็กๆอยู่กัน
เวลาที่เข้าท่าเทียบเรือประมงทุกแห่งนะคะแล้วก็แรงงานที่เข้าไปทำงานใน
ประมาณ สามสี่คนนะคะ ครัวตรงนู้นก็จะเป็นครัวที่ส่องเข้าไป
เข้มงวดเลยเพื่อไม่ให้มีการ
ที่ครูทำอาหาร
จาก
ตรงนู้นนะคะ แล้วนะคะ ครัวด้านนอกจะเป็นครัวที่ครูทำอาหารให้ ให้คนยากไร้วันไหนที่
ของสุขอนามัย
เราเหนื่อยมากๆ เราก็
ไม่สุกควรไม่
เคยนึกนะว่า
แบบน้ำเบอร์
จะหยุดบ้างแต่ แล้วเขาจะกินอะไรอ่ะ พอมานึกพอมานึกถึงตอนที่เขามารอ ก็เลยต้องทำนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งดีๆ ไม่ต้องไปทำไกลนะคะทำใกล้ๆตัวเรานะคะทำให้ รู้สึกสบายใจแล้วทำอย่าทำในโอกาสที่เรารู้สึกเหมือน ให้แล้วไม่สบายใจก็อย่าไปทำนะคะ แต่ทุกครั้งที่ทำเนี่ยที่ให้พวกคนกลุ่มนี้เราจะรู้สึกสบายใจนะคะ เห็นเขามายืน เก็บเศษอาหาร หรือมายืน มายืน รอเราอะนะ ตอนที่ออกไปแล้วถ้าเห็นเขารอเนี่ยเราจะรู้สึกปลื้มใจเลยนะ <laughs> ทุกครั้งออกไปบางทีเราไม่อยากให้เขาเห็นว่าใครเป็นคนบริจาค แต่ตอนนี้รู้สึกเลยว่า อืม พอเขาเห็นเราเขาก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ขอบคุณเรานะคะ เราก็จะบอกเขาว่า อืม มันบางทีเนี่ยเป็นของเล็กๆน้อยๆนะ ที่เราอยากให้ทุกคนกินกินแบบ แค่รู้สึกอิ่มนะคะ ไม่ใช่กินรู้สึกไม่ต้องกินเกิน นี่เป็นบริเวณหมู่บ้านที่ครูอยู่นะ นี่เป็นบ้านเรา ตรงนี้เป็นบ้านเรา เนี่ย นี่คือบ้านเรา เนี่ยเป็นบ้านหลังเล็กๆที่เราทำมาหากินในบ้านเรา แล้วเราก็แบ่ง แบ่งส่วนที่เรามี ไม่ถึงขนาดเหลือนะ แบ่งที่เรามี ไปให้คนอื่นบ้าง แค่นี้นะคะ ทำอะไรก็ได้นะคะ ที่เราอยากทำแล้วเราสบายใจนะคะ ถ้าทำแล้วเราไม่สบายใจอย่าทำค่ะ